สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจีอยู่กับ New Mitsubishi Triton นั่นเองค่ะ เป็นตัว Single Cab Pro ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเอง ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และในรุ่นนี้คันนี้ค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูแค่โฉมอย่างเดียว แต่จะพาไปดูว่าตกแต่งอะไรไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็น Single Cab กระบะตอนเดียวที่ใส่คอกเหล็กของ Outlander มาแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ คันนี้ตั้งแต่ ปรับเปลี่ยนด้านหน้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟอนต์ Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมค่ะ ด้านหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็กระจังด้านหน้าค่ะ สีดำใหญ่โดดเด่นสะดุดตาเลย มีสัญลักษณ์ของ Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมมาด้วย นอกจากนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวกันชนด้านล่างค่ะ ที่เป็นชิ้นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านบน แล้วก็ด้านล่างที่สีเดียวกันกับตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้วย ที่เป็นตัวกันกระแทกกันรอยกันหินกระเด็นนั่นเองค่ะก็จะมีอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ โคมไฟขนาดใหญ่เลย มีการตกแต่งด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำ หรือว่าใครอยากจะใส่ไฟตัดหมอกเพิ่ม ก็ลองสอบถามกับทางโชว์รูมมิตซูบิชิได้เลยค่ะ มาทางฝั่งด้านข้างกันดีกว่าค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้เลย มีการตกแต่งลวดลายด้านข้างค่ะ เหมือนเสมือนว่ามีคิ้วล้อนั่นเองทำให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะตัวล้อด้านข้างค่ะ จะเป็นล้อกระทะเหล็กนั่นเองค่ะจริงๆเลยแบบจริงๆจะเรียกว่าล้ออลอยก็ได้นะ เพราะว่ามันหนาใช่ไหม แล้วก็มันกระ เคาะลงไปแบบนี้มันแข็งแรงมากๆเลยค่ะ สเปคยางด้านหน้าที่ให้มาค่ะ ด้านนี้เลย สองศูนย์ห้า ทับ อ่ามันเป็น สองศูนย์ห้า นะ ไม่มีทับนะ ตัวนี้ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ซี นั่นเองค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วย มาต่อกันด้านข้างเลยค่ะไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้างสีดำขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้เขียนว่า All New Triton นั่นเองค่ะ สีสวยเลย มีการตกแต่งค่ะ เพราะว่ารถคันนี้พร้อมส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าแล้วนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ากันรอยอ่าตรงด้านนี้ที่เป็นลาย Kevlar ค่ะ ตกแต่งให้ แล้วก็ตัวด้ามจับจะเป็นสีดำนั่นเอง ในตัว Mitsubishi อ่า New All New Triton คันนี้ค่ะ นี่เลย บันไดข้าง ได้ทำการใส่บันไดข้างของ Outlander เข้าไปนั่นเองค่ะ มีผิวกันลื่นให้ด้วยนี่ที่เป็นลวดลายแบบนี้เลย สีดำเป็นเหล็กสีดำแข็งแรงและทนทานมากๆเลยค่ะ ก็ใช้งานได้สะดวกด้วย แม้ว่าคันนี้จะเป็น Single Cab นั่นเองค่ะ นี่ ขึ้นได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ที่อาจิหยิบหรือจับอยู่ตรงด้านนี้ก็คือได้ใส่ตัวคอกเหล็กนั่นเอง คอกเหล็กของทาง Outlander เหมือนกัน อ่า นี่ค่ะ เป็นคอกเหล็กขนาดใหญ่ ไม่ใช่แค่ใส่ให้ได้แค่สวยอย่างเดียวนะ แต่เขาใส่แล้วสามารถขนของใช้งานได้จริงอีกด้วย แข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นสีดำขนาดใหญ่เลย เพราะว่าเข้ากับสีตัวรถมาก ยังมีตัวฝาปิดค่ะ ของตัว All New Triton ที่เป็นลาย Kevlar ด้วยอ่ะใหญ่ให้มาแบบนี้เลยอ่ะมาดูด้านหลังกันค่ะ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ค่ะ กับ ล้อขนาด สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ซี เป็นยางดันลอปทั้ง สี่ เส้นจากโรงงานเลย แล้วก็ด้านหลังเป็นดัมเบรกค่ะ ก็เพื่อการบรรทุกโดยเฉพาะด้วยนะ ไม่ใช่แค่ไอ้นั่นอย่างเดียวนะ นี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ Diff Lock นี่ โฟร์ คูณ โฟร์ โฟร์ บาย โฟร์ นั่นเอง อ่า จะบอกว่าเป็น โฟร์ บาย โฟร์ ก็ได้ ด้านหลังค่ะ ยังมีความเท่ด้วยอ่ะให้ดูไฟท้ายกันก่อน ไฟท้ายจะเป็นหลอดนะ เป็นฮาโลเจน ไม่ว่าจะเป็นไฟถอย ไฟเลี้ยว หรือว่าไฟเบรกค่ะ ในตัวของ Single Cab เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง มีตัวเปิดการใช้งาน มีฟอนต์ไททัน แล้วก็ด้านหลังมีเหล็กกันของด้วย ตัวนี้สามารถถอดได้นะ มีตัวสลักค่ะ แต่อาจิจะไม่ถอดนะ เพราะว่าเผื่อกัน ให้ลูกค้าหรือว่าเจ้าของรถเขาได้ยกเองดีกว่า เพราะว่ามันจะอาจจะมีการเสียดสีนิดนึง แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ได้ตกแต่งตัวกันชนด้านหลังด้วย ก็จาก Outlander เลย เท่แบบนี้เลย มีหูเกี่ยวสีแดงลากจูงให้ด้วย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เข้าชุดแล้วก็เข้าเซ็ตในตัว Mitsubishi All New Triton คันนี้มากๆเลยค่ะ ก็มา เดี๋ยวเรามาเปิด ดูด้านนี้กันหน่อย นี่เปิดดูกระบะด้านท้ายกันค่ะ นี่ค่ะ กระบะด้านท้ายในตัว All New Mitsubishi Triton ฮะ โอ้ บอกว่าแม้ว่าจะใส่คอกเหล็กเข้าไปแล้วนะ แต่พื้นที่ภายในกระบะยังกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถให้เราไม่ว่าจะอะ นั่งหรือวางของก็สามารถอยู่แบบนี้ได้สะดวกสบายเลยหูใช้งานใน เกษตรหรือว่าใช้ในสวนได้สะดวกสบายเลยค่ะ นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆ กับตัวกระบะด้านหลังนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเผื่อใครที่สนใจอยากจะทำกระบะด้านท้ายแบบนี้นั่นเอง สามารถจริงๆแล้วสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะ ใครที่อยากได้แบบไหนก็ลองติดต่อสอบถามหรือว่า คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ เราเก็บ ก็สะดวกเหมือนกัน อาจิชอบแบบนี้นะ เวลาถ้าใช้งานกระบะจริงๆ เพราะว่าเวลาใช้งานอ่ะ มันสามารถดันเก็บตรงนี้ได้ อันนี้ขอปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เราไปทางฝั่งของคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีบันไดข้าง มีตัวเบ้ารองมือ มีช่องเสียบกุญแจค่ะ เข้ามา ตัวเปิดจะเป็นสีดำค่ะ มีตกแต่งด้วยลาย Kevlar ค่ะ ด้านในเฮ้เป็นลายนะ แล้วก็จะมีกระจกไฟฟ้าทั้งสองบานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มีตัวล็อกมีตัวเปิดล็อกให้ มีตัวปรับกระจก พับกระจกให้ ด้านล่างก็สามารถวางขวดน้ำได้ค่ะ ก้าวมาด้านในกันดีกว่า ใส่รองเท้าไปเลยแล้วกันเพราะว่าตัวด้านในเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดก่อนส่งมอบนั่นเองค่ะ นี่เข้ามานั่งแล้วบอกว่าร้อนมาก เพราะว่ารถคันนี้จอดกลางแจ้งนั่นเองค่ะ เราคงเห็นนะว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศในการถ่ายทำกันบ้าง นี่ค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นสีเทานะ ไม่ใช่สีดำนะ เป็นโทนสีเทา สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้เป็นแบบแมนนวลค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านพร้อมกับรังผึ้งเพื่อระบายความร้อนหรือระบายอากาศตรงกลางนะ แล้วก็ทิศทางการใช้งานสามารถปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ดันเข้าดันออกดันลงดันขึ้น แล้วก็เป็นแบบเสียบนะ กุญแจเป็นแบบเสียบแบบนี้เลย เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง แล้วก็จะมีไม่ว่า auto start stop ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ และเดี๋ยวว่าจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถของ All New Mitsubishi Triton Single Cab Pro เกียร์ธรรมดา หก สปีดคันนี้กันค่ะ